สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอังคารที่ 16 มกราคม 2567 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีนานาชาติรังสิตปทุมธานีนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับช่วงแรกก็ 2 for you 24 นะครับถ่ายทอดสดตอน 6 โมงนะครับแล้วก็ช่วงที่2นะครับรับชมต่อได้ทางเพจมวยเด็ด789 ตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1นะครับเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับเจอกับยอดขุนพลเกียรติจำรูนนะครับเพชรสีดำเจอกับยอดขุนพลนะครับเจ้าเพชรสีดำเนี่ยมาแทนเจ้ายอดฟ้านะครับเพชรสีดำมวยจากโคราชนะครับซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับอยู่กับทีมงานพี่บ่าววีนะครับผลงานไฟล่าสุดมี แพ้เจ้าชยพลนะครับชยพลน้ำจิ้มดับนันสารคามขณะที่คู่ชกนะครับ ยอดขุนพลนะครับมวยจากสระบุรีนะครับซ้อมเกียรติจำรูนที่สระบุรีครับมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับคู่นี้เจ้าเพชรสีดำนะครับถึงแม้จะมาแทนก็ตามส่วนคู่ที่2นะครับลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับนักชกจากสปป.ลาววันนี้เจอกับโคชิววันชัยนะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ลาวสตาร์เนี่ยอายุ23ปีนะครับก็มวยขวาครับประเภทมวยเปิดเกมนะครับเตะหนักต่อยแดง สปีดต้นจัดลุ้นนับน็อกนะครับไฟล่าสุดมีแพ้สิงห์สุราชนะครับ ขณะที่เจ้าโคชินะครับโคชิเนี่ยนักชกจากประเทศญี่ปุ่นโอ้ยอายุเพียงแค่15ปีเท่านั้นนะครับโอ้ แก่อ่อนกันเยอะเลยนะแก่อ่อนกว่ากันประมาณ8ปีนะครับก็โคชิเนี่ยประเภทมวยฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่2เจ้ายอดกุมารนะครับคู่นี้ชอบลูกหนักลูกแรงของเจ้าลาวสตาร์นะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับ <coughs> ขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่นะครับหรือว่าขุนศึกหนุ่มพรเทพวันนี้เจอกับเพชรสองแหล่ลาวัยมวยไทยนะครับขุนศึกเนี่ยมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับจรัญสนิทวงศ์34มวยประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ หมัดหนักศอกอันตรายนะครับผลงานไฟล่าสุดมีชนะเจ้าอนันตชัยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรสองแหล่นะครับมวยจากสงขลาไปซ้อมลาวัยมวยไทยที่พังงานะครับมวยซ้ายครับ วงในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าปืนกลนะครับคู่นี้ชอบขุนศึกนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อมดูดีกว่านะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับเจอกับแอดเทวดาต่อสุรัตน์นะครับเพชรมาลัยเจอกับแอดเทวดานะครับชกกัน116นะครับเพชรมาลัยเนี่ยมวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมเพชรเจริญวิทย์นะครับ มวยซ้ายนะครับเตะซ้ายวงในก็ปล้ำตีเข่าในดีนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเหนือธรณีขณะที่คู่ชกนะครับแอดเทวดานี่มวยจากศรีสะเกษนะครับประเภทฝีมือครับหลักเหลี่ยม เชิงดี IQ ดีชกฉลาดนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรบึงกาฬนะครับคู่นี้ชอบแอดเทวดานะครับชอบจังหวะฝีมือนะครับช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789ครับมงคลทรัพย์สิทธิ์หม้อน้ำนะครับเจอกับเพชรเอราวัณเพชรเจริญวิทย์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ามงคลทรัพย์นะครับ แล้วก็คู่ที่2ช่วงที่2นะครับเพชรพยัคฆ์บาสทุ่งเขาหลวงนะครับเจอกับเจ้าสุดสำเร็จไทยคิวยิมนะครับเวทเล็กๆนะครับเวทเล็กๆก็43กิโล ผลงานเพชรพยัคฆ์นะครับเพชรพยัคฆ์ไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าจอมพลขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าสุดสำเร็จไฟล่าสุดเนี่ยพลิกชนะนะครับเจ้ายอดธนูนะครับคู่นี้ชอบสุดสำเร็จนะครับ <coughs> แล้วก็คู่ที่7นะครับคู่รองช่วงที่2นะครับ โอเล่ซุปเล็กมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าลายมังกรออัจฉริยะนะครับโอเล่มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับอยู่กับซุปเปอร์เล็กอายุ16ปีนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเสมาทองขณะที่คู่ชกนะครับลายมังกรออัจฉริยะนะครับหรือว่าเปิ้ลนครนะครับ ก็มวยจากนครนะครับซ้อมเดชรัตน์นะครับอยู่กับทีมงานอาจารย์สุรัตน์นะครับไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3เจ้าสิงห์ทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่ลายมังกรนะครับแล้วก็คู่เอกครับสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำนะครับเจอกับดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยนะครับสิริมงคลมวยจากศรีสะเกษนะครับก็ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะอินทรีดำนะครับขณะที่ดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์นี่มวยจากราชบุรีนะครับซ้อมสิทธิ์มนชัยที่กาญจนบุรีนะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่2เจ้ายอดธงชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่สิริมงคลนะครับสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำนะครับสรุปมวยชอบวันนี้นะครับช่วงแรกนะครับช่วงแรกชอบลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ขุนศึกนะครับแล้วก็แอดเทวดานะครับลาวสตาร์ขุนศึกแอดเทวดานะครับแล้วก็ช่วงที่2นะครับชอบคู่เอกนะครับสิริมงคลนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ